เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 30 มิถุนายน 2566 เราจะมาแจ้งข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางกันนะคะ กับธกส.ทยอยโอนเงินประกันรายได้ยางพาราเฟส 4 เข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ในวันนี้ 30 มิถุนายน 2566 นะ พี่น้องเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ในรอบนี้นะคะ 13,930 รายนะคะพร้อมกันนี้เรามาอัปเดตความคืบหน้าการทยอยโอนเงินในบางท่านที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ มาดูสาเหตุว่าทำไมเกษตรกรชาวสวนยางบางท่านถึงไม่ได้รับเงินในส่วนของการทยอยโอนตั้งแต่ครั้งที่ 1 จนถึงครั้งที่ 11 นะคะ ปัญหาทั้งหมดมี หลักๆอยู่ 4 ข้อใหญ่นะคะ และเช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โอน 2 เดือนคือตุลาคมและพฤศจิกายน 2565 โดยจะรวม 2 เดือนเป็น 1 ยอดนะคะ ไปเริ่มกันที่เดือนตุลาคม 2565 นะคะ เจ้าของสวนกรีดเอง 10,951 ราย เจ้าของสวนอย่างเดียวนะคะ 1,551 ราย กรีดอย่างเดียวอยู่ที่ 1,428 ราย รวมที่จะโอนก็คือ 13,930 ราย ในส่วนของเดือนพฤศจิกายนก็จะเป็นยอดเดียวกันนะคะ เจ้าของสวนกรีดเอง 10,951 ราย เจ้าของสวนอย่างเดียว 1,551 ราย กรีดอย่างเดียว 1,428 ราย รวม 13,930 รายนะคะ สำหรับตารางที่แอดแนบให้ดูนะคะ เป็นยอดที่รวมให้แล้วสำหรับ 2 เดือน คือตุลาคมและพฤศจิกายน คำนวณให้ทั้ง 2 เดือนไม่ต้องไปคูณอีกแล้วนะคะ และสำหรับสาเหตุหลักๆ 4 ข้อใหญ่ที่ เกษตรกรชาวสวนยางบางท่านยังไม่ได้รับเงินในการทยอยโอนประกันรายได้ยางพาราเฟส 4 ตั้งแต่ครั้งที่ 1 จนถึงครั้งที่ 11 นะคะ 4 ข้อใหญ่ๆมีดังนี้นะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ได้แจ้งขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทยภายใน 30 มิถุนายน 2565 1 เกษตรกรมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แต่ชื่อบัญชีเงินฝากไม่ถูกต้องตรงกันเช่น ชื่อสกุล ที่กยท.รับขึ้นทะเบียนจำนวน 18,554 ราย 2 เกษตรกรไม่มีบัญชีเงินฝากกับธกส.จำนวน 32,600 รายนะคะ 3 เกษตรกรมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แต่บัญชีเงินฝากถูกอายัดจำนวน 48 ราย และ 4 เกษตรกรมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แต่บัญชีเงินฝากปิด จำนวน 199 รายนะคะ สำหรับผลการโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ตามโครงการประกันรายได้สำเร็จสะสมตั้งแต่ครั้งที่ 1 ถึงครั้งที่ 11 นะคะ นับตามเลขบัตรประจำตัวประชาชนจำนวน 1,144,990 ราย นี่คือสรุปปัญหาหลักๆที่ทำให้บางท่านยังไม่ได้รับการโอนเงินประกันรายได้ยางพาราสะสมตั้งแต่ครั้งที่ 1 ถึงครั้งที่ 11 นะคะ